รอบนี้มารู้จัก กับอุตสาหกรรมอาหารนะครับท่านที่ต้องการสร้าง สินค้าของอุตสาหกรรมอาหารให้เป็นระบบพรีเมียม ก็ทางเราขอแนะนำซอสพริกซอสหอยนางรมน้ำจิ้ม ของคุณภาพจากสิงคโปร์บริการนำเข้าจากสิงคโปร์มาไทยนะครับผม เรามาฟังกันก่อนว่าความยอดเยี่ยมของ ซอสและเครื่องเทศจากสิงคโปร์มีดียังไง สิงคโปร์เขาเป็นศูนย์กลางทางการค้าอาหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีผลิตภัณฑ์ซอสและเครื่องเทศหลากหลายที่มีคุณภาพสูง เหมาะสำหรับการนำเข้ามาไทยเนื่องจากสิงคโปร์เป็นแหล่งที่มีการผสมผสานวัฒนธรรม ทางด้านอาหารทั้งจีนมาเลอินโดนีเซียอินเดียนะครับและยุโรป ทำให้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้เป็นที่นิยมในตลาดอาหารไทยและต่างประเทศ ก็ซอสพริกก็จะมี Chilli Crab Sauce นะครับ sweet sauce ซอสก็ทำปรุงรสสำหรับทำปูผัดพริกสูตรเห็นไหมเขามีซอสที่เฉพาะด้านเลยซอสพริกหวานจิ้มทอดหม้อไฟ ซอสพริกรสเผ็ดผสมกระเทียม เราแนะนำแบรนด์ที่ดังๆมาด้วยนะครับ บางอย่างก็เป็นที่รู้จัก ในตลาดโลก ซอสหอยนางรมก็สำหรับปรุงอาหารจีนเช่นผัดผักหรือข้าวผัด น้ำจิ้ม ก็ แม้ว่าการนำเข้าจากสิงคโปร์ท่านอาจจะเสียค่า ขนส่งมาแต่ว่าคุณภาพเขาบอกว่าสิงคโปร์ เป็นสินค้าระดับพรีเมียมนะครับ คุณภาพสูงผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่เขาได้การรับรองจากทั้ง ISO HACCP ทั้งฮาลาลมีรสชาติหลากหลายเหมาะกับตลาดสากลซึ่งอาจจะถูกปากสำหรับนักท่องเที่ยวมากกว่าของไทยโดยตรงนะครับ เนี่ยเราก็แนะนำซัพพลายเออร์ให้ด้วยท่านก็ไปหาได้ แหล่งจำหน่ายสินค้าก็ร้านอาหารไทยที่ฟิวชั่น ร้านอาหารระดับกลางถึงสูงสินค้าเหล่านี้เหมาะสำหรับสร้างเมนูใหม่นะครับหรือกระทั่งโรงแรมและธุรกิจจัดเลี้ยง โรงแรมระดับ5ดาวเหมาะสำหรับแผนกอาหารที่ต้องการเพิ่มเมนูสากล มีทั้งบริการจัดเลี้ยงนะครับผม ก็สำหรับการนำเข้ามาไทยก็ติดต่อเราได้ที่นี่นะครับ Kelton Import Line Official @272VXIPR ลิงก์นี้ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับให้ทุกท่านเข้ามาอ่านกันว่า ซอสพริกซอสหอยนางรมและน้ำจิ้มจากสิงคโปร์ ก็มีคุณภาพดีขนาดไหนก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับสำหรับผู้ที่ต้องการสร้างแบรนด์อาหารให้มีรสชาติแตกต่างจากที่เรารู้จักในปัจจุบัน ถ้าทำเหมือนใครผมว่ามันก็ต้องตามคนนั้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเรามีการฉีกออกมาอย่างเงี้ย เราก็น่าจะพอขายดีนะครับผม สำหรับคลิปในวันนี้สวัสดีครับก่อนไปก็ ติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับบริการนำเข้าจากสิงคโปร์มาไทยสวัสดีครับ